สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้เรามาดู สปอตไลท์นะครับ สเปคเป็นโซล่าเซลล์นะครับ เราซื้อมาทดลองจะใช้ในสวนดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เราซื้อมา2ชุดครับ 2ชุดนี่ก็ 489 บาทนะครับ สเปคของเขาก็จะเป็น 15 วัตต์นะครับท่านผู้ชมมาดูนะครับหน้าตาเขา 15 วัตต์ใหญ่ขนาดไหนนะครับท่านผู้ชม มาดูกันครับอ้าวมาเลย นี่คือ อันนี้คือ นี่ครับหน้าตาแบบนี้ครับ เขาเขียนสเปค 15 วัตต์นะครับ15 วัตต์ 15 วัตต์ใหญ่ขนาดไหนนะครับเรานี่เป็นหลอดนะครับสปอตไลท์เขาครับ มาดูสปอตไลท์ดูหลอดเขาครับ มีอะไรเอ่ยแถมให้เราบ้าง ดูสเปค นี่ก็จะเป็นคู่มือครับ เจ้านี้ก็จะเป็น แผงโซลาร์เซลล์ครับเราได้มาแล้วอันนี้ก็จะเป็นพวก เขาให้ แบตเตอรี่มาครับถ่าน นี่ครับแบตเตอรี่ขนาดเล็ก เอามาใช้สำหรับอะไร นะครับสำหรับรีโมทนะครับ รีโมทสำหรับปิดเปิดนะครับส่วนมากตัวนี้เราไม่ค่อยได้ใช้ครับตัวนี้นะ ผมว่านะครับรีโมทนะครับว่าเราติดไว้ในสวนนี่เราก็ติดลืมนะครับ เขาเสียเมื่อไหร่ก็ซื้อไปเปลี่ยนใหม่ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นฟุกแถมมา เจาะ เรามาดูกันครับ ถามว่าใหญ่ไหมครับ15 วัตต์ นี่ครับหน้าตาเขาเป็นแบบนี้ครับดูเขาทำครับ นี่ก็จะเป็นขาครับนี่ครับ เป็นขายึด ยึดกับนี่ครับ ขายึดแบบนี้ครับ ยึดกับพวก ไม้นะครับเนี่ยใหญ่ไหมครับในขนาดนี้มือผมครับนี่15 วัตต์ใหญ่เท่ามือนี่นะครับ มือผมครับใหญ่ไหมครับ เดี๋ยวเราต้องไปทดลองใช้กันแล้วครับ ผมคงจะไปติด ในบ้านในสักตัวหนึ่งครับทดลองใช้กันดูครับวันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้ เราซื้อมาแล้วพรุ่งนี้เราก็มาเช็คดูครับว่าไฟเขาจะสว่างขนาดไหนนะครับ มาดูข้างในครับ ข้างในสเปค พวก แผง ไม่มีอะไรแล้วครับ จะเป็นแผ่นโซลาร์เซลล์ก็จะมีพวก เจ้านี่ครับยึดนี่ขายึด ยึดไปตรงไหนเอ่ยยังไม่รู้ครับ <laughs> ฝาผนัง <laughs> อะไรสักอย่างครับ ตรงนี้เราก็มาดูกันครับสายนี่เท่าไหร่เนี่ยครับ น่าจะอยู่ประมาณสัก3 เมตรได้นี่ครับผมว่านะ บอบบางไหมก็ไม่ได้ไม่กองแก๊งก็ใช้ได้ครับดูนะครับ ปฏิก ดู เขา จะทนหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับ โอ้เป็นกระจกครับตัวนี้เป็นกระจก โอ้โหกระจกถ้าตกแล้วแตกแน่ครับเนี่ยเป็นกระจก ไม่ใช่พลาสติกนะเป็นกระจกครับตัวนี้นะ เราก็ทดลอง ใช้ดูนะครับ ไม่มีครับให้มีแต่ชาร์จแบตเตอรี่ไม่ได้นะครับ มีแต่ชาร์จไปเป็นพวกแบบ แสงแดดนะครับพรุ่งนี้เราจะถ้ามีแดดนะครับก็ดีครับแดดทั้งวันนะพรุ่งนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นไงบ้างเพราะว่าที่ผมรีวิวเวลานี้ฝนก็เริ่มตกแล้วครับวันนี้วันที่14วันพุธครับ วันนี้วันพุธแล้วนะครับเดือนเมษา64ครับ เราก็จะ มาทดลองกันครับเนี่ยหน้าตาเขาเป็นอย่างนี้ครับ แผงเขาก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่ครับตัวนี้ครับ เราจะมาทดลองดูว่าเขาเก็บไฟได้เยอะไหมเป็นยังไงบ้างนะครับท่านผู้ชม เราก็ จะมาดู การทำงานของเขาครับ วันพรุ่งนี้ครับ ถ้ามีแสงแดดจัดจ้านนะครับ วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันอะไรนะครับเป็นวันที่15นะครับ แต่ครั้งนี้ไม่ต้องดูแล้วครับ2ตัวนี้นะครับ ก็คงจะคล้ายๆกันแล้วครับ นี่ครับ ลองมาใช้กันดูครับว่า15 วัตต์นี่เขาสว่างขนาดไหนนะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็ซื้อมาทดลองใช้ดูครับคลิปนี้คงจะ อำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์ครับกดแชร์ครับ กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับสำหรับความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็มาทดลองกันดูครับว่า เราซื้อมาแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างครับบ๊ายบายครับ <laughs>